คุณสนามชัยกำจรซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารของอสมทนะคะท่านทำงานแล้วก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองในช่วงที่ยังทำงานอยู่ค่ะสวัสดีค่ะคุณสนามชัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเก่งคุณบุ๋มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พอฟังคำนี้แล้ว เอ๊ะ เป็นผู้บริหาร เอ่อ อาจจะไม่ได้แบบดูดูดูร้ายแรงมาก
เคยเจอกัน
แต่จริงๆแล้ว อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ เกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยครับ
ค่ะ
อืม
โอ้เล่าเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่รู้เลยว่าอยู่ดีๆเออ ค่ะ
ช่วงนั้นประมาณปีสัก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเก่ง
ค่ะ
ก็รับผิดชอบวิทยุเราเนี่ยวิทยุอสมทเราเนี่ยทั้งหมดนะฮะทั้ง
ค่ะ
ในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
เนื่องจากวิทยุในขณะนั้นเนี่ยดำเนินการบริหารจัดการแบบ business unit เป็นหน่วยธุรกิจของอสมท แล้วทุกอย่างต้องมีเป้าหมายของรายได้
ค่ะ
เป้าหมายของเรตติ้งต้องมีเรตติ้ง
อืม ค่ะ
และความนิยมผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิด
มี
ความเครียดในการทำงาน
ความเครียดอื
สะสม
มค่ะ
สะสมมาเรื่อยๆจากการทำงานนะครับแต่สนุกนะครับ
ค่ะ อืม
เครียดแบบสนุกเพราะน้องๆน้องๆวิทยุเขาน่ารักมาก
ค่ะ คือไม่รู้ตัวด้วย อืมค่ะ
อาจจะช่วยกันทำงานแบบแข็งขันมากแต่ความเครียดมันสะสมมาโดยเราไม่รู้ตัวครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้มันเกิดอาการยังไงคะหน้ามืดเป็นลมปวดหัวหรือว่าแบบสลบไปเลย
ครับ ก็นี่แหละนี่แหละจากความเครียดแล้วก็เกิดจากปัญหาในวิธีคิดวิธีการทำงาน
อืม
ที่เรา
ค่ะ
เจอในการทำงานนะครับก็เครียดมากหาทางออกกันโดย
อืมอืม ค่ะ
เกิดขึ้นในห้องประชุมที่ทำงานในห้องทำงานนะครับ
โอ้นี่แหละพี่บุ๋มเกิดตอนประชุมเลย
ประชุมประชุมพวกคลื่น ที่ไม่เอ่ยคลื่นแล้วกันฮะมีคลื่นหนึ่งมีปัญหา
ค่ะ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 
นะฮะ มีปัญหาก็เลยเรียกประชุมกันเพื่อหาทางออก
เออ ค่ะ
เป็นทางออกในระบบการทำงานภายในของเรานะ
ค่ะค่ะ
จนหาทางออกเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็แยกออกจากห้องประชุม
ค่ะ ค่ะ
โดยผมยังนั่งอยู่ที่โต๊ะโชคดีนะครับที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้นะครับ
อ่า
แล้วมีอยู่มีอยู่คนหนึ่ง
โอ้ดีเนาะไม่ล้มตึงลงไปเนาะ
ค่ะ ใช่ใช
เป็น่เป็นเป็นผู้หญิงเหมือนเก่งนี่แหละ
ค่ะค่ะ
หันกลับมาพูดเรื่องเดิมที่มีเราได้หา solution ได้แล้วว่าจะแก้ปัญหาอะไร
ค่ะ หันมาเจอหน้าพี่สนามชัย
เคย นึกภาพ อ่า
อืม
เดินนึกภาพออกไหมครับตอนประหลอดมันวิ่งขึ้นปี๊ดขึ้นขึ้นไปตรงๆนั่นน่ะผมปวดหัว
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
จี๊ดขึ้นมาเลยฮะ
โอ
จี๊ดแบบจี๊ดแบบปวดจี๊ดแล้วก็ชาลงมาที่ที่บ่าที่ไหล่ที่หลังเลย
้ อ
อ๋อเหรือ
ม
ก็ไม่รู้จะทำไงก็บอกน้องๆก็บอกเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เป็นอะไรไม่รู้ชาไปหมดเขาก็วิ่งเข้ามานวดกันนะครับ
อืมมันมีอาการแบบเหมือนประหลอดปี๊ดแตกบนสมองเลยใช่ไหมคะอืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็หอบ อ่า อ่า ปี๊ดฮะปี๊ดปี๊ด นี่แหละคืออาการปี๊ดมีมีส่วนนะครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ๋อเอาละรู้ละอ่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เขาก็หอบหิ้วกันไป
แล้ว ค่ะ
อ๋อก็คือหามส่งโรงพยาบาลกันเลยทันท่วงทีใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ล้มนะฮะโทษทีโชคดีรู้จะ
อืม โชคดี
มันเส้นไม่สำคัญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มัน
ค่ะ
ไม่ล้มเขาแต่เขาก็
ค่ะ
อืม
ประคองกันไปแล้วก็ไปพระรามเก้า
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ายังโชคดีที่โรงพยาบาลไม่ได้ไกลไง
ใช่ใช่
อ่าใช่เขาก็เขาไปที่ใกล้สุดอะฮะ
ค่ะ
อืม
มีน้องน้องผู้หญิง
แล้ว แล้วตอนประมาณประมาณกี่นาทีอะคะที่กว่าจะถึงมือหมออะค่ะ
คนนึงพา โอ้ถ้าฟังตรงนี้มันมันคนเนี่ยก็เรียกเป็นเรื่องที่คนที่มันจะ ไม่ถึงที่ตายมันก็ไม่ตายนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ออกไปนะครับออกไปแล้วก็ไปนอนอยู่ที่พระรามเก้า
ค่ะ
สองชั่วโมงโดยที่หมอก็ไม่ได้เข้า
อืม
ทำซีทีหรือไม่ทำอะไรเลยให้น้ำเกลือ
เอ้า
อ่ะ
ให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือแล้วก็นอน
โอ้
แล้วก็มีน้องผู้หญิงติดไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อเขาก็บอกเขาก็นึกว่าน้องผู้หญิงคนนั้นเป็นลูก
อืม
เขาสองชั่วโมงหมอก็ให้กลับ แต่หมอบอกน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ฮะ
ว่า อ่าอย่าให้คุณพ่อมารับรู้เรื่องที่ทำงานนะเขานึกว่าเป็นลูกลูกสาว
ค่ะค่ะ
<laughs> อย่าให้คุณพ่อมารับรู้เรื่องที่ทำงานนะ
อย่าให้คุณพ่อเครียด เออเออ
อ่าอย่าให้เครียดนะ แล้วเขาก็ส่งกลับบ้าน
โอ้ย
เอ้า
อ่ารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
นอนรออยู่สองชั่วโมงให้น้ำเกลือเออเออ
อ่าฮะรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะพอดีจำได้
เกิดเกิดอาการไงคะคุณ
รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งประมาณสักแปดโมงมั้งน้องน้องผู้หญิงคนนี้
สนามชัย ค่ะ
โทรไปที่บ้านทำตามหมอเพะเลย โทรไปที่บ้านบอกว่าพี่เดี๋ยวหนูจะไปรับพี่ที่บ้านนะไม่ต้องเข้าที่ทำงาน
อืม
ออกไปไหนล่ะจะไปจะพาไปดูที่จัดอีเวนท์ที่นครสวรรค์
อืม
เราก็รอรอเขาที่บ้าน
ยังทำงานต่อ
อ่าแล้วเขาก็รับไป
เออ
รับไปหลังจากนั้นตอนรับไปทั้งวันแล้วก็กลับมาเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ เขาบอกเขาสังเกตอาการเราไปตลอดเลย
อืม
บอกพี่ขึ้นรถปุ๊บพี่ก็หลับไปตลอดเขาบอกงี้นะ
อืม
เขาแวะลงทานข้าวเที่ยงกันพี่ก็ไม่ลง เขาไปถึงนครสวรรค์เขาดูสถานที่กันพี่ก็ไม่ลง
ค่ะ
แต่พอกลับมาเนี่ยกลับมามาถึงสิงห์บุรีมั้งครับแล้วเขาทานข้าวเย็น
อืม
เราก็ตื่นลงไปทานข้าวเขาเขาบอก โอ้ดีใจเลยเขาบอกโอเคพี่โอเคนี่นะฮะแล้วก็กลับมาถึงบ้านได้อีกวันเป็นวันที่สองแล้วใช่ไหมครับหลังจากแตก
อืม อ่าใช่
นะฮะ วันที่สาม เช้ามีต้องมีบรรยายไม่รู้เก่งจำได้มีบรรยายของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เขาจะทำวิทยุเองเขาให้อสมทเป็นคนเทรนให้
อ๋อ ค่ะค่ะ
พี่ก็ถูกวางคิวให้ขึ้นเป็นคนพูดเป็นคนแรก
ค่ะ เป็นเป็น speaker ด้วยโอ้โห
อ่าเป็นคนแรกฮะ
พี่หนามยังไม่ลาหยุดยังไม่นอนพักยังมาทำงานปกติ
น่าพูดเป็นคนแรกแล้วก็แก้แก้กับน้องผู้หญิงคนนี้เขารู้กันเขาบอกให้คอยสังเกตพี่ไว้นะนี่เขามาเล่าทีหลัง
เออ เออ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ขึ้นไปพูดแล้วไม่ถึงเขาให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
อืมอืม อ่า
แล้วก็พูดยังไม่ครบนะที่เตรียมไปก็ยังไม่ครบแต่แก้วขึ้นไปเบรก
ค่ะ
เขาขึ้นไปเบรกก็ตกใจเอ๊ะทำไมเบรกเรานะ เขาก็บอกว่า ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยนะครับเขาบอกท่านผู้ช่วยท่านมีสปิริตนะท่านไม่สบายท่านยังอุตส่าห์มาพูดบอกนี้นะ
อืม ค่ะค่ะ
เราก็ลงมาตามเขานะเขาเบรกเราไม่ให้พูด ก็ลงมาก็ถามบอกทำไมเบรกผมก่อนนะ
อืม
แกเขาบอกว่าพี่พูดไม่ไปไหนแล้วพี่วนอยู่ที่เดิมเราไม่รู้ตัว
อ
เขาบอกพี่พูดเป็นวนวนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนแล้ว
ืม แต่แขนขาปากหน้าตาไม่ได้เบี้ยวไม่ได้แบบ
ทีเขาสังเกตอาการนะ ไม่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 เป็น
ห้อยตกใช่ไหมคะอืม
ไม่เป็นครับลงมาที่เดิมก็ ผลจากการลงมาที่เดิมเขาก็เลยพากันไปต่อพา พาไปนวด
แพทย์
เนี่ยคนยังไม่ถึงที่ตายนะนวดตรงหน้าสถานทูตเกาหลีจะนวดแบบโบราณนะครับ
อ๋อพาไปนวด อืม ค่ะ
ระหว่างนวดตอนนั้นอาเจียนเป็นเลือด
โอ้
อาเจียนเป็นเลือดออกมา ก็ตกอกตกใจกันใหญ่ตอนนี้ก็ไปพระรามเก้าเหมือนเดินหอบกันไป
อื
เข้าซีทีสแกนซึ่งเห็นว่า
ม ค่ะ
เส้นเลือด มันมันแตก ก็เลย admit
แตกเลยใช่ไหมคะอืม
อ๋อเนี่ยถึงจะได้ admit admit โชคดีนะฮะเดี๋ยวต้องเล่าสั้นๆเดี๋ยวจะยาวไปหรือเปล่าโชคดีที่หมอเขาหมอพระรามเก้าเขา
ค่ะค่ะ
วินิจฉัยการรักษาโรคโดยไม่ผ่ากะโหลก
อืม
ตัดสินใจ ใช้ฉีดวัสดุทางการแพทย์เข้าไปในเส้นเลือดแดงผ่านขาหนีบนะครับเข้าไปอุด
ค่ะ ค่ะ
อุดที่สมองที่รูรั่ว
อืมอืม
อุดไว้ได้ก็เลยทำให้เราไม่ช้ำ ไม่ไม่ต้องผ่ากะโหลกไม่ช้ำ
ค่ะค่ะ
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่สิบสี่วัน
อืมอืม
หมอถึงให้กลับบ้านได้โดยที่
โอ้
มีอาการครบ สามสิบสองคือไม่มีอัมพฤกษ์ไม่มีอัมพาตกลับมา
อืม
คุณหมอยังบอกเลยว่า คุณสนามชัยโชคดีนะ พูดโชคดีนะพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างเงี้ย
ใช
ผม่ก็บอกคุณหมอทำไมพูดอย่างนี้เขาบอกเคสของคุณสนามชัยเนี่ย
ค่ะ หายาก
ถ้าไม่เสียชีวิตก็ต้องมีของฝากกลับบ้านไปนั่นหมายความว่าต้องมีพิการหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
เออ
แล้วไม่เป็นเลย
อืม
นะครับ
อืมอืม
อันนี้คือที่ที่มาที่ไป นะครับ
อันนี้คือครั้งแรกเมื่อปีห้าเจ็ดค่ะพี่บุ๋มค่ะ
ห้าเจ็ด
นึกดูเป็น
ค่ะ
นะฮะ
ตอนทำงานแต่มีคนเห็นพาไปหาหมอแต่ยังกลับมาทำงานอีกสามวันสรุป
อ่า
แตกมีเลือดโห
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังจากกลับกลับไปอยู่บ้านอันเนี้ยกลับไปอยู่บ้านเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะ
อืม
เราเครียดนะเราถึงเส้นโลหิต
อืม
ในสมองแตกคิดว่าจะไปบวชดีไหมสักสองเดือน
ค่ะ อืม
นะคิดอยู่ว่าหรือไปหาที่ไหนที่มันทำสมาธิเพื่อไม่ให้เครียดเขาต้องแก้ที่จิตนะฮะ
ค่ะ อื มอ่าอ่าแก้เรื่องความเครียดด้วยใช่ไหมคะ
แก้เรื่องที่จิตแต่นี้ไปอยู่ที่บ้านได้สองสามวัน ไม่รู้น้องเขาพิศวาสอะไรนักหนาเขาก็โทรบอกพี่ มาทำงานมาทำงานพูดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เขาบอกมาทำงานมาทำงานทำมาช้ากลับเร็วก็ได้ เอออะไรเงี้ย
อ๋อน้องกลัวพี่เหงา
มาทำงาน
น้องกลัวพี่เหงา
บอกทำไมล่ะ ไม่ใช่เขาบอกงี้บอกพูดได้ไหมเนี่ยได้แล้วเนาะสิบปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
เออ ค่ะค่ะ
เขาจะแต่งตั้งคนรักษาการแทนพี่เด็กมันไม่ยอม
อ๋อ
เด็กเขาไม่ยอมเราก็มาตามเขาอะ
แหม น้องนี่จริง
เราก็มาตามเขามาทำงานแล้วก็
ค่ะ
ดีนะฮะ ผลจากการมาทำงานเนี่ย
ค่ะ
คนในที่อสมทเขารู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องเส้นโลหิตในสมองแตก
เลือดสมองค่ะ
มันก็มีแต้มต่อก็คือเขาก็
อืม
ไม่เคร่งครัดไม่บีบคั้นอะไรกับเรานักหนาก็
อืมค่ะ
เป็นการโชคดีไปในตัวในนะที่ว่า
ค่ะ
ป่วยแล้วเขาก็ไม่นั่นแล้วบางทีเราก็มีมุกช่วงนั้นเราก็ผูกนาฬิกาข้อมือเช็คความดันนะ
อืมอืมอืม
มาด้วย
ค่ะ ต้องเช็คความดันตลอดเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ เวลาทำงานเวลาสัมมนาอะไรเนี่ย
อืม
เราก็ต้องมีมุกตอบไปว่าอย่าให้ผมเครียดมากนะครับผมมีปัญหาเดี๋ยวความดันขึ้นแล้วเส้นแตกอีก
อืม
ก็ได้มุกไปช่วยไปด้วย
เออเออ พี
นะครั่บ
สนามชัยคะตอนนั้นเนี่ยครอบครัวเป็นยังไงบ้างเขากลัวกันไหมเพราะว่าถ้าเกิดมีอาการข้างเคียงเนี่ยอืมมันจะต้องดูแลกัน
เดี๋ยวสิ อ่า ครอบครัวเหรอครอบครัวตกใจอ่ะ
อืม อืม
รู้ที่หลังนะฮะหลังจากนอนแล้วเนี่ย คือเข้าโรงพยาบาลแล้วเสร็จแล้วแอดมิดเรียบร้อยแล้วน้องๆที่ว่าเนี่ยไม่รู้พี่โชคดีหรือไงก็ติดป้ายห้ามเยี่ยมหมดทุกอย่างครอบครัวรู้ที่หลังหลังจากหมอตัดสินใจที่จะทำการอะไรแล้ว
อืมอืม อืม อืม
อ่า
ตอนที่สวนเส้นเลือดขึ้นไปใช่ไหมคะอุดรอยแตกของหลอดเลือดอืม
อ่า รู้ทีหลังรู้ตอนที่จะสวนได้เลือดนะฮะเขาถึงจะแจ้งภรรยา
อืมอืม
นะฮะ
ค่ะ
อืมอาจจะ
แต่อันนี้
อ่า
เปลี่ยนทั้งชีวิตเลยนะ
ต้องบอกไว้ก่อนว่า
ตอนนี้
พี่บุ๋ม
อาการแต่ละคนไม่
ก็แตก
เออ
เหมือนกันเนาะ
ก็แตกแล้ว
ใช่ใช่
บางคนก็แตกโป๊ะเลยอ่ะ
แตกแล้ว ออกมาพักผ่อนแล้วโชคดีที่อาจจะ
อืม
เส้นที่มันแตกเนี่ยอาจจะไม่ไปโดนส่วนสำคัญของของสมองที่ทำให้ ให้ ให้เกิดอัมพฤกษ์
น็อกสลบ
เสียหายมาก
อัมพาตหรือเสียชีวิตได้
ไปอืมอืม
ค่ะ
ครับแต่มีของฝากกลับมาคือคุณหมอบอกว่าเลือดที่มันออกมาจากสมองเนี่ยมันไปที่เยื่อไปที่สมอง สมองก็เหมือนน้ำเต้าเหมือนเต้าหู้ใช่ไหมครับ มันก็จะโบอยู่อย่างนั้นนะ
ค่ะ
เพราะนั้นผลที่ตามออกมาคือเราจะมีอาการ
อ๋อเพราะเขาไม่ได้ไม่ได้เอาออกใช่ไหมเพราะเขาแค่ไปอุดรอยรั่วในหลอดเลือดเพราะฉะนั้นเลือดที่ออกมาก็ยังอยู่
เลือดเลือดมันก็จะสลาย เลือดก็จะสลายเข้าสู่กระแสเลือดแต่รอยโบของสมองก็จะโบอยู่อย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ อื
เต้าหู้นะฮะนึกถึงเต้าหู้ไหมครับ
ม อืม
หมอเขาก็บอกผมว่า
เต้าหู้
ก็จะมีอาการเหมือน
เต้าหู้ที่มันดูดซับเลือดไปใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับกลับเข้ากระแสเลือดไง
พี่สนามชัย อืม อื
แล้วก็รอยโบนั้นก็ทำให้มีอาการติดตัวว่าเหมือนจะมีอาการคล้ายๆกับชักเกิดเกิดอยู่เรื่อยๆมีฮะทุกวันนี้ก็ยังมี
ม อ๋อมีอาการผลกระทบ
คล้ายๆกระชักคล้ายๆมันกระชักเขาเรียก
เออ จะชัก
หมอเขาใช้คำว่าปีคอร่าเขาเรียกเตรียมชัก
อ่าอ่าจะชัก อืม
ยังไม่ถึงชัก
เตรียมชัก อืมอืมเกร็ง
ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่มีเป็นบางครั้งคราว
ค่ะ
แต่โชคดีที่หมอบอกมาก็เลย
และทราบว่า ค่ะ ทราบว่าคุณหมอเนี่ยก็เตือนเรื่องการกินการนอนถูกไหมฮะแล้วก็มาเกิดอาการรอบสองไหมฮะพี่หนำชัย
ไอ้นี่พฤติกรรม พฤติ พอพฤติกรรมเนี่ยหลังจากที่เราเป็นเนี่ย มันเป็นความโชคร้ายบนความโชคดีไง มันทำอะไรให้เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน เปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตใหม่หมดเลย
ค่ะ
เรื่อง
อืม
แอลกอฮอล์นี่ผมงดไปเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
โอ้ต้องงดค่ะพี่ต้องงด
แอลกอฮอล์งดไปเลยโทษนะครับคุณ ทั้งคุณเก่งคุณบุ๋มนะครับแม้กระทั่งเรื่อง
ค่ะ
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 การ มีเพศสัมพันธ์คุณหมอก็บอกห้าม
โอ
อ๋อ
้
ฮะ
กลัวว่าจะเกิดในช่วงไหนมันเกิดอะไรขึ้นมา ก็
อ่า
อืมอืม
ห้าม
อ่าอ่าเข้าใจ
อืม
ต้องหยุดหยุดไปช่วงนึงเลย
เพราะมันเพิ่มแรงดัน
นะครับ
ค่ะ
โชคดี
แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนอีก้คะคุณ
โอ
โชค
หมอ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
ดีอันโชคดีอันที่สาม โชคดีงานหนึ่งนะที่ที่ผมได้พบหลังจากเส้นโลหิตแตกก็คือที่ว่าจะไปบวชสักสองเดือนนะนะไม่ได้บวช
ค่ะ
เพราะว่าน้องให้มาทำงาน
อืม ค่ะ
แต่ลูกชายอ่ะขอบวชเพราะลูกชายเรียนจบ
อ่า ค่ะ
ก็เลยพาลูกชายไปบวชที่วัดพระรามเก้า
อืม
ผลผลจากที่พาลูกชายบวชลูกชายขอบวชพรรษาด้วยนะสงสัยเขาคงเห็นเรา
ค่ะ
ใกล้ใกล้จะไปแล้วมั้งก็เลยบวชให้พ่อแล้วหน่อย นะฮะ
ค่ะ
ก็เลย
<laughs>
ก็เลยก็เลยพาเขาไปบวชผลจากที่พาเขาไปบวชผมต้องไปใส่บาตรทุกเช้านะฮะ ใส่บาตรพระทุกเช้า
อ๋อค่ะ
นะฮะไปไปทำบุญทุกเช้ารับพรทุกเช้า ก็ไปเจอป้ายป้ายหนึ่งของหลวงพ่อวิริยัง
ค่ะ
ที่เขาใช้ชื่อว่าสถาบันพลังจิตตานุภาพอะฮะ
อ่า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 ค่ะ
ค่ะ
เขาเขาประกาศรับสมัครเรียนสมาธิ
อืม
ก็เลยสมัครเรียน
โอ้ตั้งแต่หลังป่วยใช่ไหมคะอืม
สมัครเรียน หาหาสมัครเรียน พอ สมัครเรียนก็เรียน หลังจากเรียนเนี่ยเรียนจบแปดเก้าเดือนนะครับ
ค่ะ
ผมทำสมาธิมาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะ
ค่ะ อืมก็น่าจะ
ผล ผลที่ได้คืออะไรไหมฮะ ผลที่ได้คืออะไรไหมจิตแข็งแรงมาก
อืม ก็คือพี่สนามชัยก็เริ่มเริ่มมีสมาธิฝึกสมาธิมีพลัง
ดีจัง
ได้
ในที่จากการฝึกพลังจิตด้วยอืม
จับ ใช่ครับ คือ ทำสมาธิมันได้พลังจิตไงสะสมพลังจิตไงครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ถ้าพลังจิตมันแข็งแรงมันก็จะต้านทานอารมณ์ต่างๆได้โดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
นั่นคือช่วยเรื่องเรื่องความเครียดไปได้ในตัวนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
อืม ทีนี้เห็นเห็นว่าเกิดอาการครั้งที่สองเหรอคะพี่สนามชัยค่ะ
อ๋อหลังจากเกษียณมาได้สัก สักสองสามปี
อืม
นั่งอยู่บ้านน้องๆมาหาน้องๆอดีตที่ทำงานอสมทมาหา
เกิด ค่ะ
นั่งคุยกันเราไม่รู้ตัวนะครับ
ค่ะ
เขาก็มองหน้าเราก็บอกพี่ทำไมปากเบี้ยว
อ
อืม
ปากเบี้ยวไปข้างหนึ่ง
ืม
แต่ก่อนหน้านั้นผมมีอาการเล็กน้อยแต่ผมไม่เห็นหน้าตัวเองอะผมกินกาแฟแล้วมันน้ำมันไหล ไหลลงร่องปากื
อ ม เพิ่งสังเกต
นะฮะ
อ้าว
ว่าน้ำไหลเลยเอาจากร่องปากตัวเองเนาะอืม
เออเราเราก็เลยบอกเราก็เลยบอกเขาเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันกินกาแฟน้ำมันไหล ก็คือเราไม่รู้ว่าตัวว่าปากเบี้ยว
อืม
เขาก็เลยหอบรีบบอกงั้นรีบไป
ค่ะ
จับพาไปหาที่โรงพยาบาลพระรามเก้าอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
โชคดีนะครับหมอให้กินยา ยาเขาเรียกอะไรละลายเกล็ดเลือดอะ
ละลายเกล็ดเลือดนะคะ
ละลายเกล็ดเลือดแล้วมันก็กลับมาไม่เบี้ยวได้
อืม นั่นก็คือถึงหมอไวอืมเห็น
ครับเป็นสองครั้งนะฮะ
ใช่
อาการอืม
เพราะนั้นผมผมแตกแล้วตีบนะฮะเนี่ย
ค่ะ รอบแรกแตกรอบที่สองนี่คือตีบอืมตีบนี่คือทำให้หน้าเราเบี้ยวปาก
ครั้งแรกก็แตกแต่ครั้งหลังได้ตีบ
โอ้
เบี้ยวไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ฮะได้ตีบ
อืม
โอ้โหแต่ยังมีแรงหัวเราะนะพี่น้ำชัย
เนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้
<laughs>
ก็ผ่านมาใหม่ๆเนี่ยระยะถามพูดคำพูดดีที่บ้านตอนที่เป็นใหม่ๆเนี่ยไม่กล้าไปไหนกับใครไม่กล้าออกสังคมกับใครกลัวไปปอกที่ไหนไงฮะ
อืม อ
อ๋
แต่แต่หลังจาก
ื ม
อเข้าใจได้
ผ่านมาหลังจากเกษียณมาเนี่ยหลังจากเกษียณมาเนี่ยผมตั้งใจว่าจะ ไม่ทำอะไรที่มันเครียด ขอ
ค่ะ
ขอรักษาชีวิตขอรักษาสุขภาพก็คือ ไม่ยอมไปทำงานที่โน่นที่นี่ไม่อะไรที่มันเครียดแม้กระทั่งเก่งโทรมา
อืมใช่ใช่
บอกให้ออกสายวันนี้ก็ยังไม่จะออกดีไม่กลัวคุยแล้วจะเครียด
ค่ะ <laughs>
เข้าใจไหมฮะ
ไม่เครียดค่ะไม่เครียดมาแบ่งปันประสบการณ์ให้คุณผู้ฟังได้
คือเลือกไม่เครียด อ่าเลือกเลือกเลือกไม่เครียด
รู้สึกว่าเฮ้ยสังเกตตัวเองใช่สังเกตตัวเองหน่อย
ก็เลย ก็เลยทำให้ ร่างกายดีขึ้นนอกจากไม่เครียดอีกอันหนึ่งหลังจากเกษียณมาผมออกกำลังกายตลอดนะฮะทำทุกวัน
อืม
ใหม่ๆเลยคือถีบจักรยานทุกวันทุกเช้า
ค่ะ
ถีบไปถีบมาสักพักหนึ่งมันเบื่อนะฮะคนทำ
อืม
เอ๊ะทำไงดีอะพอดีที่บ้านพอมีบริเวณใบไม้ใบไร่มันร่วงเยอะนะ
ค่ะ
ก็กวาดใบไม้วันละชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงทุกวัน
อืม เหมือนได้ทำสมาธิด้วยนะคะเตือนกวาดใบไม้
ทำมาทุกวันละครับ ฮะเพราะนั้นผมก็ได้ทั้งออกกำลังกายได้ทั้งออกกำลังจิต ควบคู่กันมาตลอด
อืม
ทุกวันนี้ก็ผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้วความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อืม
ว่าว่าว่าคงไม่เป็นแล้วไม่กลับมาแล้ว นะครับ ก็แข็งแรง
ต้องไป check up อะไรไหมไหมฮะพี่พี่หนามชัยค่ะ
มั่นใจ ฮะ
ต้องไปตรวจ ซ้ำทุกปีไหมคะ
อ๋อ หมอหมอนัดตรวจติดตามอาการไอ้ตัวเนี้ยทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทุกปีที่ ที่ที่ที่อุดรูไว้อะว่ามันปกติดีไหมทำทุกปีปีละครั้ง
อืม ค่ะ
ทำมาเกือบสิบปีแล้วครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็การติดตามอาการ follow up เนี่ย สามเดือนครั้ง มาตลอด
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ไอ้ติดตามอาการหมอจะคุมเรื่องไขมัน เรื่องคอเลสเตอรอลเพื่อไม่ให้ความดันขึ้น
อืม
แต่ไปที่ไปตรวจ
ขอ
เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ นี่เพื่อดูที่ทำไว้ว่ามันอยู่ปกติดีไหม
ค่ะ
ทุกวันนี้ไอ้สองอย่างปกติฮะ
ขอโทษนะคะพี่พี่หนามชัยตอนตอนนี้เนี่ยความดันกลับมาปกติยังคะหรือว่ายังสูงอยู่ค่ะอืม
ปกติฮะปกติ ปกติความดันปกติจนมั่นใจตัวเองแล้วว่า ชักจะเริ่มประมาทอีกแล้วแล้วเริ่มกลับมากินมาดื่มสุราบ้าง
อืม
ถ้าคนนี้นะฮะแปลกมากนะ
เออ
ถ้าถ้าไม่เฉียดนะฮะไม่เฉียดนะ
เออ ไม่เฉียดตายเออ
จะไม่ ไม่กลัวนะครับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเรื่องจริงนะฮะ
อืม ค่ะ
พอเราเฉียดเราจะกลัวพอเริ่มพอเริ่มดีจะประมาทแล้วไง
อืม
อืม
ต้องไม่ได้ต้องบังคับตัวเองดีๆนะ
ครับ ก็เนี่ยถึงเข้าใจคำว่าโทษนะพูดถึงตรงนี้นะถึงเข้าใจคำว่าอโลคยาพลมาลาภานะที่พระเจ้าท่าน
ค่ะ
ท่านบอกว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จริงๆเราก็ท่องจำแล้วก็ดูความหมายดูคำแปลมาอย่างนั้นแต่เราไม่เข้าใจความหมาย
อืม
ที่จริง
อืม
ความหมายจริงๆคือท่านให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ก็คือต้อง
ค่ะ
ต้องอยู่บนความพอดีไง ไม่ให้
อืม
ทำอะไรมากไปจนมีผลต่อสุขภาพจิตสุขภาพกาย
ค่ะ
ถ้าไม่ป่วยไม่เข้าใจความหมายนะเนี่ย
<laughs> แต่แต่พี่หนามก็คือได้ปรับเปลี่ยน ชีวิตเอาพูดง่ายๆว่าเดิมเนี่ยก็คือ
เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง เปลี่ยน
เอ่อ
เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเรื่องเรื่องผลพลอยได้จริงๆก็คือเรื่องเรื่องเรื่องอารมณ์โกรธเรื่องอะไรเนี่ยมัน
ค่ะ
มันยากขึ้นอ่ะ มันยากขึ้นอ่ะ
อืม
เราอาจจะมีพลังจิตที่แข็งแรงขึ้นก็ได้ที่จากการที่เราทำสมาธิมามากขึ้น
ค่ะ ไม่โดนอะไรกระทบอืม
เช่นเจอ เช่นคุยกับคุณเก่งหรือคุยกับคุณบุ๋มเนี่ยแล้วคุณบุ๋มพูดไม่ถูก
ค่ะ
ไม่ถูกหูแทนที่จะโกรธปี๊ดมันไม่อ่ะมันเฉยๆมองเฉยๆไปงั้นอ่ะ
<laughs> เอออืม
มันเป็นเองโดยธรรมชาตินะไม่ได้เตือนตัวเองด้วย
แต่ก็ต้องผ่านการฝึกใช่ไหมฮะพี่พี่หนามชัยมันก็ต้องผ่านการฝึกเนาะ
อย่างเงี้ยมันหายไปเยอะ ต้องก็ ก็ทำทำสมาธิมาตลอดเลยครับเกือบทุกวัน
ค่ะ
ถ้าผมไม่ติดธุระผมทำเกือบทุกวัน
อืม อืมฮึ
วันละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงทุกวัน
ค่ะ อะอย่างพี่บุ๋มเนี่ยโอเคทำงานหนักนอนน้อยได้มีผลไหมฮะพี่หนาม
มีแน่นอนค่ะ
พี่บุ๋มพี่บุ๋มเนี่ยคุณบุ๋มเนี่ยนะ
ทำงานหนักนอนน้อย
พระพระพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมามีพลังจิตติดตัวมาทุกคนเพียงแต่ว่าติดมามากมาน้อย
อืม ค่ะ
อืม
อย่างคุณบุ๋มเนี่ยถ้าโดยถ้ายึดถือคำพูดพ่ออาจารย์หลวงพ่อเนี่ยต้องบอกว่าคุณบุ๋มมีพลังจิตติดตัวมาเยอะ
อืม
มาเยอะกว่าคนอื่นถึงเผชิญอะไรได้เยอะๆแยะมากมายโดย
ค่ะ ค่ะ
โอ
ธรรมชาติ
พลังเหลือ้เฟือ
ค่ะ
ถ้าถ้าไปทำสมาธิเพิ่มเนี่ยคุณบุ๋มจะมีพลังจิตมากกว่านี้นะ
โอ
อืม้
ค่ะ พอแต่พอเป็นแม่ลูกอ่อนนี่ไม่มีเวลาได้ทำภารกิจอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
อืม
นั่นอันนั้นก็เป็นนะฮะ
ร้องกันงงเงงงงเงง
อันนั้นก็เป็นสมาธิไงฮะ
เออฝึก
โอ้
ก็
สมาธิค่ะ
ค่ะ
ในการอยู่กับลูกไงในการอยู่กับลูกก็ถือเป็นสมาธิในการที่จดจ่ออยู่กับลูกนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
และแถมได้ฝึกพลังจิตในการอดทนที่จะต้องอดทน
อืม
<laughs> จริงค่ะ
เอง
จริงไหมครับ
ทีนี้ถ้าให้พี่หนามให้พี่หนามเอ่อเตือนคุณผู้ฟังหน่อยมีสักสองสามข้อค่ะที่ต้องสังเกตตัวเองหรือระมัดระวังจากประสบการณ์ที่พี่หนามเจอมาค่ะ
อ๋อ สิ่งหนึ่งที่จะง่ายๆเลยนะที่ที่ที่
สังเกต
ที่เอาเอาต้องบำรุงรักษาตัวเองก่อนก็คือหนึ่ง
ค่ะ
มันดูแลสุขภาพตัวเองเช็ค เช็คความดันสำคัญมากนะที่เกี่ยวกับเส้นโลหิตในสมองแตกเนี่ย
อืม
เช็คความดัน
ค่ะ
ตลอดเวลา นะครับ
อืม
อันที่สองถ้าเรื่องตีบเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้นึกถึงพอดีได้ความรู้จากหมอมาจากจากจากเรื่อง วิธีการ เช็คตัวเองเนี่ยนะฮะให้นึกถึงคำว่า fast F A S T ฮะ
ค่ะ อืม
ก็คือถ้าเกิดมีอาการหน้าเบี้ยว face fast ก็คือ F ถ้าหน้าเบี้ยวเนี่ยเตรียมรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุด อันที่สอง A ก็คือ แขนขา A คือ arm นะฮะแขนขาอ่อนแรง
อืมค่ะอืม
นะฮะ S ก็คือ speech การพูดเริ่มไม่ค่อยรู้ภาษาแล้วลิ้นแข็งนะฮะ
ค่ะ
เริ่มพูดอ้อแอไม่รู้ภาษา T ตัวสุดท้ายคือ time ให้รีบไปหาหมอให้เร็วที่สุดแล้วก็จะรักษาได้ทันอันนี้ได้จาก
อืม
อืม
หมอมาแล้วก็เลย
ค่ะ
นะก็จริงด้วยนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของนั่นเรื่องสังเกตใช่ไหมตอนในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกัน นอกจากดูแลสุขภาพกาย ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะไม่ต้องมากนะเน้นความสม่ำเสมอ
ค่ะ
ให้ดูแลสุขภาพจิตควบคู่กันไปด้วย อย่างของผมก็คือทำสมาธิไง <laughs> นะครับก็คง
อืม
ค่ะ
ฝากไว้ได้ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
นี่ค่ะถือว่านำประสบการณ์มาแนะนำ
อ่ะ ต้อง จริงๆสมาธิช่วยได้เยอะหลายๆอย่างค่ะให้จิตใจ
อืม
ครับ
สงบลงเรื่องของอารมณ์เรื่องของความเครียดหลายๆอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องต้องดูเอ่อ คือการดูแลร่างกายเนี่ยการดูแลตัวเราเองเนี่ยต้องดูแลควบคู่กันไปสองอย่าง หนึ่งดูแลร่างกาย
ค่ะ
สองดูแลจิตใจ ต้องทำควบคู่กันไปเลยนะครับแล้วทำให้พอดีไม่ต้องทำให้มันมาก เน้นความพอดีเน้นความสม่ำเสมอ และจะเป็นผล
อืม
ค่ะ วันนี้ก็เป็น
ต้องดูแลกันตัวเองต่อไปอายุไม่เกี่ยวนะเรื่องเนี้ยจริงๆ
อีกหนึ่งประสบการณ์ ใช่ใช่ทำงานก็เป็นนะคะเด็กก็อายุน้อยลงนะคะที่เป็นเก่งเจอน้องท่านหนึ่งเนี่ยอืมเสียชีวิตเพราะว่าเส้นเลือดแตกแล้วก็หัวน็อกฟาดพื้นหน้าห้องน้ำอะค่ะอันเนี้ยก็คือทำให้เสียชีวิตได้คือเป็นลม
มี อย่า อย่าเครียดทำยังไงก็ได้ให้อย่าเครียด
อืม ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่สนามชัยกำจรนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ค่
ครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงต่อไปนานๆนะคะขอบคุณมาก
ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ